สวัสดีครับ วันนี้กลับมาพบกับผมอีกแล้วครับกับเซลนะนะครับ กับผมอีกเช่นเคยนะครับ ผมมีรถอีโก้คาร์มานำเสนอนะครับ เป็นรถยอดฮิตในตลาดสมัยก่อนเลยนะครับโฉมยอดฮิตเลยเป็น Honda City หนึ่งจุดห้า เอส นะครับ เป็นรถปี สองพันสิบสาม นะครับ ราคาอยู่ที่ สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ผมต้องพูดอย่างนี้ก่อนนะครับ ว่ารถรุ่นนี้ประหยัดน้ำมัน เป็นรถที่สาวๆชอบออกไปขับกันนะครับ ในสมัยก่อนฮิตมากจริงๆ เป็นรถตลาดราคายังดี สีสวยยังโฉมใหม่อยู่นะครับ โฉมใหม่คือสีใหม่นะครับสำหรับรถรุ่นนี้มันก็เกือบสิบปีแล้วนะครับ เก้าปีแต่ยังใหม่แบบนี้ เดี๋ยวพาไปชมกันครับว่ามีอะไรกันบ้าง เดี๋ยวไปชมไฟหน้านะครับ เริ่มที่จุดแรกเลยคือไฟหน้านะครับ เป็นไฟหน้าแบบฮาโลเจนแบบนี้นะครับ ยังเงาอยู่เลยนะครับสำหรับรถรุ่นนี้ สวยๆโฉบๆแบบนี้เลยครับสำหรับ Honda City นะครับ เดี๋ยวมาต่อกันที่กระจังหน้านะครับ เป็นกระจังหน้าสามขีดนะครับ ชุบโครเมียมมาแล้วเรียบร้อยแบบนี้นะครับ สวยๆแบบนี้เลย เงาเงา เดี๋ยวไปต่อกันที่ล้อนะครับ คันนี้เป็นล้อกระทะแบบนี้เลยนะครับ เดิมๆจากโรงงานแบบนี้เลย สวยๆแบบนี้เลยนะครับ ก็ตรงแก้มจะมีไฟเลี้ยวมาให้แบบนี้ทั้งสองด้านนะครับ แล้วก็มาต่อกันที่ กระจกกระจกเป็นสีเดียวกับทางตัวรถนะครับ มีขีดของพลาสติกอยู่ตรงนี้นะครับ แต่ก็เป็นสีดำเหมือนกันนะครับ สวยๆแบบนี้เลยนะครับ ก็ มาต่อกันที่ กันศาสตร์นะครับ ของรถคันนี้มีติดมาให้แล้วพร้อมนะครับสำหรับ Honda City จาก ศูนย์เลยนะครับ มีคำว่า City อยู่ตรงคิ้วนะครับ แบบนี้ มาที่กระจกนะครับ มีสัญลักษณ์ Honda อยู่แบบนี้นะครับ กระจกไม่เคยเปลี่ยนแน่นอนครับ ทางเพชรยนต์รับประกันเลยนะครับ ว่ารถเดิมรถ ไม่เคยพลิกคว่ำชนตัดต่อแน่นอนครับสำหรับรถยนต์ทุกคันนะครับ ในบริษัทเพชรยนต์เขารองรับสามารถออกไปแล้วไปเช็คที่ศูนย์ได้เลยนะครับ ครับแล้วก็มาต่อกันที่ส่วนของไฟท้ายนะครับ ไฟท้ายก็เป็นไฟท้ายดวงใหญ่ๆโฉมเดิมของ City แบบนี้เลยนะครับ ก็จะมีไฟเลี้ยวอยู่ตรงนี้นะครับ สวยๆแบบนี้เลยนะครับ มาดูตรงสัญลักษณ์ City นะครับ เดิมๆไม่เคยเปลี่ยนฝากระโปรงนะครับ ไม่เคยถอดไปเก็บสีนะครับ ดูได้เลยครับ แบบนี้ ทั้งสองข้าง แล้วก็ มาต่อที่ตรงคิ้วนะครับ คิ้วฝากระโปรงนะครับ ชุบโครเมียมมาแล้วเรียบร้อยนะครับ เงาแบบนี้เลย แล้วก็รถคันนี้มีเซ็นเซอร์ถอยหลังมาให้แล้วนะครับ แบบนี้ อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะเปิดท้ายรถให้ดูนะครับว่าเป็นยังไงกันบ้าง ครับผมเปิดให้ดูเลยนะครับ ก็มาเริ่มที่ฝากระโปรงนะครับ มาดูที่จุดน็อตนะครับ ก็ไม่เคยขันนะครับ เดิมๆจากโรงงานแบบนี้เลยนะครับ สวยๆเดิมๆเลยไม่เคยถอดฝากระโปรงไปเก็บสีนะครับ ไม่เคยโดนชนท้าย กับรถรุ่นนี้นะครับ คุ้มจริงๆครับ เพราะว่าเป็นรถที่ตลาดนิยมนะครับสำหรับ Honda City นะครับ เดี๋ยวผมพาไปชมภายในกันครับ ครับ มาเริ่มกันที่ประตูนะครับ ภายใน เป็นดีเทลสีเทาสีครีมนะครับ แบบนี้มีตัดสีดำให้ตรงประตูนะครับ ตรงที่จับก็เป็นสีดำตัดกับทางคอนโซลประตูนะครับ แบบนี้เลย แล้วก็จะมีระบบ เลื่อนกระจกไฟฟ้านะครับ ล็อกกระจกแล้วก็กระจกมองข้างสามารถปรับได้จากตรงนี้ในรถเลยนะครับ มาต่อกันที่ เบาะรถนะครับ ให้ดูแบบนี้นะครับ ในช่วง การตกแต่งข้างในนะครับ เป็นสี หนังนะครับ สีครีมหนัง ก็คือข้อดีของเบาะหนังนะครับ ก็น้ำหกหรือทำขนมหกอะไรหกหรือเลี้ยงลูกเลี้ยงหลานนะครับ สามารถเช็ดทำความสะอาดได้นะครับ ไม่เหมือนเบาะผ้าที่ถ้าเกิดน้ำหกหรืออะไรหกมันจะเหม็นอับนะครับเราทำความสะอาดยาก มาต่อที่พวงมาลัยนะครับ เป็นพวงมาลัยเดิมๆแบบนี้เลยนะครับ จากโรงงาน สวยๆแบบนี้เลย แล้วก็เดี๋ยวผมจะพาดูคอนโซลหน้ารถนะครับ คอนโซลหน้ารถก็แบบนี้เลยนะครับ มาต่อกันที่เครื่องเสียงนะครับ เครื่องเสียงก็เป็น ยู เอส บี เอ ยู เอ็กซ์ นะครับ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม ได้หมดนะครับ ตรงนี้แล้วก็ปรับเสียงตรงนี้นะครับ เปลี่ยนเพลง มาต่อกันที่ แอร์ นะครับ ก็ปรับระดับตรงนี้ โหมดตรงนี้ ความเย็นตรงนี้นะครับ มากันที่เกียร์นะครับ จะมีช่องเก็บของ หรือใส่แก้วน้ำได้แบบนี้นะครับ สองช่อง ก็เกียร์ก็ตามสภาพนะครับ มีการใช้งานจริง แต่ว่าก็เดิมๆเกียร์ไม่มีปัญหาแน่นอนนะครับสำหรับรถรุ่นนี้ ครับ เดี๋ยวไปชมห้องเครื่องกันนะครับ กับฝากระโปรงหน้าว่ามีสภาพอย่างไรกันบ้างนะครับ ก็เดี๋ยวก่อนไปนะครับ เดี๋ยวพาแวะดู เม็ดอาร์คตรงประตูนะครับ แบบนี้เลย เดิมๆจากโรงงานนะครับ อยู่ครบแน่นอนแบบนี้ครับ ไปชมหน้ารถกันครับ เดี๋ยวมาต่อกันที่หน้ารถนะครับ หน้ารถก็มาชมกันที่ฝากระโปรงรถก่อนเลยนะครับ เป็นฝากระโปรงเดิมแท้แน่นอนนะครับ มีอมอกอยู่ตรงนี้นะครับ เม็ดอาร์ครอยจุดยาง จุดเดิมน็อตจุดเดิมนะครับ แบบนี้ไม่เคยขันแน่นอนรถคันนี้ไม่เคยโดนชนหรือไม่เคยตัดแน่นอนนะครับ ส่วนข้างหน้าก็ยังอยู่ดีไม่มีทำสี ตัวนี้ก็เป็นโช้คเดิมนะครับ สภาพจริงจากการใช้งานจริงนะครับ มาตรงห้องเครื่องนะครับ ก็ห้องเครื่องแห้งๆแบบนี้ เครื่องไม่มีปัญหาแน่นอนนะครับ ไม่มีปัญหาจากการใช้งานหนักหรือว่าเครื่องเสื่อมสภาพนะครับ ครับเป็น Honda City ตัว S นะครับ คันนี้ปีพศเกิดน้องนะครับ อยู่ที่ปี สองพันสิบสาม นะครับ ราคาอยู่ที่ สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทอย่างที่ผมบอกไปเลยนะครับสำหรับท่านผู้ชมท่านใดนะครับ สนใจอยากจะลองโทรมาปรึกษา หรืออยากจะจัดไฟแนนซ์ซื้อสดได้หมดนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ผมขอฝากคันนี้ไว้พิจารณาสักหนึ่งคันนะครับ แล้วโทรเข้ามาคุยกันได้นะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ